เบิ้ลสิไปได้บ่นะ มาถามไปพ่อแม่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอาป้าลุง สบายดีเบิดสู่หม่องสู่บ่อน สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องขึ้นโคกอีกแล้ว เด็กๆ ถือไม้แส้ น้องกันบัดถือสาด สิไปปูนอนทางใดนะ ไปหาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สิไปหาพี่หยัง หาอิหยังพี่น้อง น้องกันคือถือสาด น้องไข่แบกไม้แส้พุ้น ไปห้าคนมื้อนี้ น้องเบิ้ล น้องปี น้องกัน น้องไข่ แล้วก็แม่พี่น้อง แบกไม้แส้ขึ้นโคก สิไปหาหยังเนาะมื้อนี้ หาแนวแซ่บพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในต้นไม้ก็เลยถือไม้แส้ ขวมหอยมาน้องเบิ้ล เปียกหมอนหยอดเลย เก็บเอานะแม่นะ มันสิไต่ไปเลยนะ
อ้าว สองแม่ลูก
เอามา เอาคุมา เอาคุมา นี่มันสิไต่ไปเลยนะ เก็บเอาไว้ มันก็ลงขี้ดินแล้วคันสา เก็บสา
มันจะไว้
ตัวหน่อย ตัวอ้วนๆ บิ่งหลง
นี่แม่ เอ๊ะ มันแทง
เอาโต มีตัวใหญ่
เอามาแล้ว
หาดอกเก็บเบิ้ล เก็บ เก็บ เอาไม้อันน้อยนะลูก พาด พาดแถวใบอ่อนมันนั่น นั่นแหละ นั่นนะใบอ่อนน่ะนะ อันเด้น่ะตกลงมาแล้วเบิ้ล นั่นเด้น่ะทิดเกิบนั่น มึงโตกกไม้เด้อ หาเลาะเก็บนะแม่
เอาไว้นอน เอาไว้นอน
สาด สาดเอาไว้ปูนอน พู้นเอาไปปูขะวางผู้กัน เชิงเอื้อยสิพาดพู้น เอาออกคุนะเบิ้น
เอาคุออกก่อนเบิ้น
เด้นี่ นี่ เบิ้นนี่
นี่
นี่ นี่
อะไรตัวตกลงมาเชี่ยนั้น
ไปเลยแหละ
จุจีจุจีจุจี
สิพอได้แจ่วอยู่บ่ คือแนวใด
ได้คนเดียว
ได้บ่
ไม่ใช่
เด้ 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 หล่นลงมาแล้ว
เออ หักทำไม หักทำไม
นี่ นี่
เอ๊ะ เจ้าจะไม่แข็ง
เห็นบ่
เห็น มา
ใช้ทิมคือคุ
ไม่แข็ง
โอ้ย
หั่นน่ะ หั่นน่ะแม่ สองตัว
นั่นนั่นนั่น สารนะเบิ้ล
ประชาปูบอลหนึ่ง แมงแคงตกบอลหนึ่ง เจริญพร
มึงกับบ่มีตา กูกับบ่มีมือบ่
มี ไม้แทงหัวกูเด้อ
เอ๊ะ
มึงเจอพลังอีกบ่
เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่แข็งอ้วนนะ ใช้ตัวอ้วนใช้
อ้วนแฮง
ใช้อ้วนแฮง ว้า ทำไม
สองตัว
อ้วนแฮงนะ สองตัวน่ะ มันกับไม่แข็ง
ใช่ ใช่
มันแข็งดีกว่าแม่
แม่ ตัวอ้วนอ้วน ดึงอ่องหล่องอยู่ กลิ่นหอมมาก
บอกก็บอก
นั่นแหละ แมงแคงในสิเอาตัวเองนะ คือบ่เก็บเอาสองตัว
พี่กันมาเบิ่งทางพี่กัน แมงแคงกูจะกิน
กัน กัน เก็บเอาเนี่ย
มาเบิ่งทางพี่
บุก
ใส่ใส่ใส่ เอากูเบิ่ง
อันนี้มันตกบ่กี่หลาย
เนี่ย นี่ นี่
นี่ นี่ อันนี้
มันซิวกิน
อันนี้แม่มันตกกว่าหลาย
หลายก็เก็บเอา
มา ลงไปเก็บให้กับบ่เห็น นี่ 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 นี่
ใส่
นี่
โอ้ย แมงแคงมันยังก็ลงไปอยู่ขุมจิหล่อ คาบมันตัวนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หลายๆ
70 ปลายตัวเนี่ย นี่ของมัน อยู่แถวเหงาน่ะก็มี มันอยู่แถวนอกก็มี
ไม่อยากแข่งแต่ขากูได้ผู้เสียได้ ทางหลังมึงค่ะ ปีนตีนมึงหัน
<laughs>
มึงตั้งแต่เห็นกูอยู่ทางนี้
มันตาย
ไม่ใช่
มันจะวางได้ไหม ต้องตุ้มมันอยู่หัวนี่
อันนี้คือมีใครเก็บเอา โอเค สึกเอาให้ลำดึงเนาะ
เหี่ยวใส่คอแสบเด้อ นั่นในหลัง เล่นนี่เลยนี่ นี่ลงนี่ ต้นอ้วน นี่
สองกำเนาะ
เบิ้นก็เห็นน้ำหมูอยู่บ่ บ่เบิ้น
นั่นเด้
ต้องขอดินลายอยู่ไหมล่ะ
เด้ตะหนาบักหลานะ
นี่เบิ้ล มึงเบิ้ลไปตีแล้วมันสูง
อันนี้ครับ
สองตัวบน
เฮ้ย ไม่ได้น้อย
ดูสิ ดูสิ ไปเก็บตัวเดียวสามตัว ไปเป็นสามตัว ก็เป็นสามตัวผู้
แม่มาเก็บเบิ้ล
นะ
หาหลอกเก็บลูก หาหลอกเก็บ มันกะหมั่นแท้ได้ขามันฮะ ตกลงมาติดใบไม้ก็ค้างอยู่ใบไม้ฮะ บ่หล่นลงมา
บ่ตก
ตกอยู่
ตีเลยแหละ
ฉันเบิ่งกันต้องใส่ลังวัว
ตกลงมาแล้วรีบเข้าใบตองไว้ค่ะเนี่ย แมงแคงบ่อึดบ่อยาก โอ้ย คือบ่อึดแท้ ตกลงใส่หัวแม่เลย
ก็ตกลงมา แมงแคงตัวเดียวก็เป็นแคง แต่เป็นแมงแคงสามตัว
ใช่
อ่ะ เดี๋ยว
นี่เด้
เด้นี่ เด้นี่ ไอ้ตัวดำโอเค
จับแน่นเลย บินลงหอดบนได้จับบนหัน
เด้ สิพอตำแจ่วเลยเด้อ นี่ ขนาดต้นเดียว
หาจักหน่อยเต็มเลย
จะมาอ้วนแต่ตกปุกเลย
อ้วน กินแล้ว
โอ้ย เหมือนตกหัว
จับในมือ
ขนาดจับในมือ โอ้โห เสียงตกเสียงปอกเลยนะ อีช่อง โอ้ ไข่เอาลงมาต้นมันบ่ลงแบบนั้นนะลูก
มีตัวปกตินี่นะ
นี่น่ะตัวลายน่ะ สองโต สามโต โห นั่นเด้นั่นน่ะ
จับมือ จับมือ
ผูกไปทางหัวโพน อันเด้น่ะ หงายท้องเป็นแง่ง
สองโตพู้น
อันเด้น่ะ ได้ลำตัวตั้งน่ะหลายแท้ ขึ้นไข่ขึ้น อันเด้น่ะตกลงใส่สาบ ขึ้นรถไปแล้ว แม่สิพาดเอาแถวต่ำ
บ่น้อย เบิด มันยืนเสียงวะ เบิด มันเก็บแมงแคง
ใครมาขึ้นไงนะ มันขึ้นมาหานี่เอง อีเบ้
ตกเลยเด้
อีเบ้
เก็บเบิ้ล เก็บ เก็บ เก็บ
เอานี่ มานี่ ป้าไปงานมานี่
ป๊าด เต็มสาดเลย ป๊าด
ยังบ่ได้เบิดเลย
เร็วๆ เอาสาด เอาคุมา ป๊าด
อีแม่มี
กับหลามเลย
แม่แต่รุ่นแบบ
อย่าเก็บมันแข้งว่าสิบ่ได้เอวลาย
แต่รุ่นลายๆ
ให้น้องใบเก็บนำได้แม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
เอาถุงยางมา น้องบันสิเก็บคน น้องบันสิเก็บใส่นี้ น้องบันเก็บ
เก็บใส่คุนี่
ใส่ถุงยางกันไปยัง แล้วก็ใส่คุแม่
ยางให้ไอ้ปี
ถุงยางจะเอาให้ไอ้ปีเก็บอยู่เทิงๆ
ใบอ่อนๆ โหดร้ายเลย
ผู้ห้ามอาดกองอยู่นะ เก็บมาเร็ว อย่าเพิ่งตี เก็บยังบ่เบิด มันสิไป มันสิรีบลงขี้ดินเบิด
ตำหลามอยู่จ้ะ มันกาบอยู่จักแม่เนี่ย
แต่แบบนี้มันยังน้อยอยู่
ติดกันเลย ติดกันเลยนะ
มันโตไปยังไงเนาะแม่
ยังวะ มันแค่กูซัง คือยังไม่อยู่ในหน้าผากพี่จ๊ะ
เดี๋ยวเขาตาเขาหรือหาเป็นแค่นี้
เอาน้ำลายหันนา คนน้ำลายออกมาแล้วก็โปะใส่ตาค่ะ
เก็บเอานะแม่
เอาเก็บนะแม่ เก็บซอยนะแม่
จะรับตาก่อน
น้ำมันน่ะกัน
ผมเป็นแข้งกันนะ มาอยู่ในมืออีกแล้ว มันแข้ง มันแข้งบ้า มันแข้งจะไปแข้ง
มีแต่ลายๆ เลย ต้นนี้มันยังมีต้น มันยังบ่ใหญ่ต้นนี้ ลายบ่ลูก
แม่มาเบิ่งนี่ นี่โน่ เบิ่งผูก
กะสิได้แล้วแม่โน่
มันกับกาบอยู่เวลาเลย
เอาเบิดลูก
คุณยายฮุบโลด
อ้าติ ขาวหุงอยู่
มันไต่
อ้าติ ไต่ก็ไต่ไวขนาด
มีแต่สีสีผู มีแต่สีดำสียาสีอื่นเพิ่นบ่มี
ตัวดูมาเข้ากระเพาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็บ่ยัง ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มี
ตัวน้อยตัวใหญ่เอาหมด ว่าแต่มันหล่นลงมาเนาะ
ตัวอีกนั่นก็เอา
มาดู
ตัวน้อยตัวใหญ่เอาหมด ตัวน้อยหัวเนี่ย พูด พูด แม่ไม่ใช่มีเสือเจ้า นี่ นี่ นี่
เอาจกออกให้แม่หน่อยติ
มีอยู่แบบนี้เสือเฮาคือ
นี่ นี่ ปลาเด่นไม่ละ ย้ายมาอีก
ขามันนะ หลายหลายขามันนะ
โห ไต่อยู่หยั่วอยู่แถวสารเบิ้ลเก็บได้ไหม
โอ้ โตเขียวๆ ก็มี โตเขียว
เดี๋ยวเด้อ เฮาสิกำถิ่มลงเอาเด้อ
กำถิ่มลงมาใส่หัวหมูได้
เขาแต่แม่นน่ะ ยังดำๆ น้อยๆ
แม่
เอาเก็บใส่คุนี่
กำลังสิเลาะขาบ่แม่เนี่ย
อีหยังว่าตัวมันอยู่
เบิ่นน่ะเหยียบหมุนเบิดแล้วแม่เอ้ย มันแข็งน่ะเหยียบเอาเหยียบเอามันก็ตะหมุนเบิดแล้ว
แล้วใบที่จะแก่อันนี้แหละต้นนะ
เดี๋ยวตัวมีปีกมันก็คึมอยู่มันน่ะ
ยัง
ขีบ
น้อยๆ นี่เขาก็
ตัวน้อยๆ ลายเลยเนาะ แถวนี้เนาะ
ยังเพิ่งถึงลาย
เบิ่นละเหยียบเอาอีกแล้ว เหยียบหมุนเหยียบหมุน
เพิ่งก็หอม
แต่เหยียบก็ไม่แข็งนะ ก็บ่เห็น
ถ้ามันหล่นลงมา เฮาสิเก็บเอาเบิดตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวแบบใดก็เก็บให้เรียบ
มันหายาก
ได้หลายเติบแล้ว
หาง่าย
เหี่ยวใส่มือ แดงเบิดเลยมือ แถวส่งนะกัน <laughs> มันสิเหี่ยวใส่ขาน่ะ ในคอน่ะก็มีตรงใหญ่หนึ่ง เอาให้อ้ายนะเบิด
เสียบเด้
ก็เป็นเหี่ยวใส่ห้ำที่ไห้
นี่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  แถวหัวโพนนะเบิด
โอเค
ถูต้องว่าโพนถู
สรุปผลงานในวันนี้ พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้แจ่วอยู่เนาะ พี่เด้พี่น้อง ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง ว้าว <coughs> จะพาเด็กๆ กลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาสองต้นพี่น้องเอ้ยที่มีแน่ เดี๋ยวหันก็ต้นละโตสองโต บัดนี้เราจะพาเด็กๆ กลับบ้านแล้วนะพี่น้อง ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนาในเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สมองสุบอน โชคมานร่ำรวย สบายดี สบายดี